สวัสดีครับมาพบกันครับกับกบมะพร้าวใหญ่ อากาศดีๆลมพัดเย็นๆมีเสียงเพลงกล่อมด้วยครับ ติงตังติงตังอาจารย์อยู่บนยอดแล้วนะครับมารับชมว่าจะได้สักกี่ลูกครับ อืม ทีนี้จะไปพอไปแกงกุ้งไหมครับ แม่ลอยลงมาแล้วครับแม่ได้แล้วครับ หลังจากที่เราไป หากุ้งกันมาครับ ได้กุ้งครับ ตลาดนัดครับ เราก็จะเอามะพร้าวไปแกงกุ้งครับ ได้หลายลูกครับ ท่านผู้ชมรับชมกัน โอ้โหลอยมานี่ นะครับ ว่า โอ้โห ทางกระพุ้งทางมะพร้าวกระเปรี้ยว ลอยให้บึ้งบังบึ้งบัง โอ้โห มันกลัวครับโอ้โหเป็นไงขาด รับชมกันว่าจะขาดไม่ขาด เซฟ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 เลยครับท่านผู้ชม โอ้โหไม่คมหรือแดก โอ้โห น้ำนี้กระจายบุ้มบุ้มบุ้ม นี่ครับกรึบกรึบอยู่ครับน้ำนี่กระพรึมกระพรึมเลย นะครับเกาะเหนียวยิ่งกระตุกยิ่งกระตุกแกครับ เอาละครับกรึดกรึดกรึดแล้วครับอุ้ย อะไรกัดเขาแล้วครับ มันอุ้ยเลย ครับนกเนกร้องบรรยากาศธรรมชาติดีๆยามเช้าเช้าอาจารย์ยังตัดอยู่เลยครับอึดอึดอึด กึดกึดกึดเลยน่าลอยมาแล้วครับ หนึ่งสลูก โอ้โหเกิดเกิดเกิดโอ้โหลงมาทั้งจานเลยครับท่านผู้ชมโอ้โห นี่น้ำกระจายเลยครับบุ้ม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  อืมครับท่านผู้ชม รับชมอยู่ ขาดแล้วครับ ลอยลงมาเรื่อยๆรับชมครับลอยลงมากันเรื่อยๆครับ มามา ลอยลงมาแล้วก็เรื่อยๆครับ อีกโลกไงอาจารย์อยู่ที่โคนมันนะ ลอยมาแล้วครับ ลอยลงมาโอ้โหสวยงามครับอ่าสวัสดีครับยามเช้าเช้าอากาศดีๆนกร้องปัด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 